เรื่องเตือนภัยมีหลายเรื่องค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวแปลกๆ เกิดขึ้นกันเยอะมากเนาะ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของมิจฉาชีพเนาะ
อืม
มันมีเยอะจริงๆ
มันคิดเก่งเหลือเกินอะ
มันจะมีวิธีการแบบ โอ้โห คุณผู้ชมลองดูวิธีการนี้หน่อยนะคะ ผู้เสียหายเขาไปเจอที่ห้างสรรพสินค้าที่พัทยา
อืม
เป็นคุณป้าท่านหนึ่งเดินมาหาผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงคนนี้
ครับ
พร้อมกับในมือถือแบงค์พันเอาไว้
อะฮะ
มาคุยกับผู้หญิงคนนี้บอกว่าหนูหนูเป็นคนไทยหรือเปล่า พอน้องเขาตอบว่าใช่คนไทย ช่วยโอนเงิน หนึ่งพัน บาทให้ลูกป้าหน่อยได้ไหม
เออ
ป้าโอนไม่ได้ติดปัญหา หนูโอนให้หน่อยแล้วเดี๋ยวป้าเอาแบงค์พันให้หนู
อ้าว ในห้างไม่มีแบงก์เหรอ?
นั่นไง ผู้เสียหายเลยบอกป้าก็ไปแลกที่เคาน์เตอร์ซีไปแลกในแบบธนาคารอะไรก็ได้
เออ ๆ ๆ ๆ
ป้าเขาบอกอุ้ยไม่ได้เลยเนี่ย คืออยากจะให้หนูช่วยโอนให้หน่อย
อือ
แต่
มันไม่ได้เพราะอะไรอะ?
ผู้เสียหายเขาสังเกตอะไรรู้ไหมไอ้แบงค์พันที่ป้าถือเอาไว้อะ
ครับ เออ
มันแปลกๆ มันเหมือนเป็นกระดาษแบบกระดาษถ่ายเอกสารน่ะ
ม อา
แล้วสีมันแปลกๆ มันไม่เหมือนแบงค์พันปกติ
ซีด ๆ
ดูเหมือนเป็นแบงค์ปลอม
อ๋อ
น้องเขาเอะใจ
ซีร็อกซ์สี
ถูกต้องก็เลยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ใน
ครับ
TikTok แล้วคนก็แชร์ต่อกันเยอะมาก
อืม
เพื่อจะเตือนภัยกลางห้างดังเลยค่ะ
ครับ
คือข้ออ้างของมิจฉาชีพมีหลายอย่างนะคะ
อืม
เช่นบอกว่า จะโอนให้ลูกสาวแล้ว แต่เครื่องมันไม่รับเงินพี่เหมือนกับว่าไปโอนที่ตู้ของธนาคาร
อา
และเครื่องมันไม่รับ
ๆ ๆ
ข้ออ้างต่อมาก็คือ คือโทรศัพท์ของพี่เนี่ย เวลาจะโอนเนี่ยมันต้องมี โอ ที พี ส่งกลับมาแต่ไอ้เครื่องที่รับ
อาๆ ๆ ๆ ๆ
โอ ที พี อ่ะ มันไม่ได้อยู่กับตัว
เอ่อ เหรอ
งงมะ
<chuckles> อ้าว แล้ว จะโอนได้ยังไง เออ อะ
เออ ก็จะให้ไปฝากกับเคาน์เตอร์ธนาคาร
ครับ
เขาก็ไม่รับฝาก
เออ
มันมีปัญหาเยอะแยะมากมายไปหมด
เออ
สุดท้าย
ครับ
มีคนเดินมาคุยกับตัวผู้เสียหายอะค่ะ ถามว่ามีอะไรหรือเปล่า ป้ามิจฉาชีพเหมือนตกใจเดินถอยห่างออกไป
ครับ อา
แล้วอย่างที่บอกไอ้แบงค์พันที่ป้าเขาจะเอามาให้อะมันแปลกๆ
ครับ
สีจางๆ ดูเหมือนแบงค์ปลอมเลย เพราะเธอบอกว่าข้ออ้างของป้ามันฟังดูแล้วงงๆ
เออ
จริงๆแล้วอยู่ในห้างธนาคารก็เยอะแยะ
ก็นั่นน่ะสิ
เออ จะมาอะไรกับเธอแล้วไม่รู้จักกันมาก่อน
แล้วในห้างเนี่ยเขาปิด ทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม เลยนะ
อืม
ใช่ไหม?
ใช่ค่ะ
เออ
ทีเนี้ยสามีก็เดินมาหาเธอนะคะ มาหาผู้เสียหายก็เลยลองไปดูซิว่าเอ๊ะป้าคนนี้เป็นมิจฉาชีพจริงหรือเปล่าไปหลอกคนอื่นอีกหรือเปล่า
ครับ ครับ
ก็เลยต้องตามดูปรากฏว่าป้าคนนี้ ไปยืนคุยกับผู้หญิงอีกคนนึงเหมือนกัน ก็เลยเหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าจะไปหลอกคนอื่นอีกหรือเปล่า
เหรอ?
อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ คือต้องขอบคุณผู้เสียหายท่านนี้ที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัยในโลกออนไลน์
อืม ๆ ครับ
เพราะมิจฉาชีพมีวิธีการที่หลากหลายมากจริงๆ
อืม
และปัญหาเรื่องของแบงค์พันปลอม เป็นข่าวอยู่บ่อยมากนะคะ
ใช่ๆ
บางทีพ่อค้าแม่ค้าก็เจอกันบ่อยเรื่องของแบงค์พันปลอมเนี่ย ก็เลยอืมเตือนกันเอาไว้ก็แล้วกันว่าตอนนี้ต้องระมัดระวัง เวลาใครมาชวนคุยมาอะไร มันก็เนาะ ต้องมีสติแล้วก็ต้องมองให้รอบด้าน
แล้วก็มา ชอบมาแนว drama
อืมน่าสงสารอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
เออเออเออ
อืม
อืม
อ่ะอย่าหลงเชื่อนะคะ เธอก็ปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้ว บางทีมันไม่ใช่แค่แบงค์ปลอม บางทีโอนไปบัญชีใครก็ไม่รู้ด้วยไง
ใช่
กลายเป็นบัญชีม้าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรหรือเปล่า เราจะซวยเอา
แล้วพอไปรับมา มันกลายเป็นเราน่ะแหละ เป็นคนถือแบงค์ปลอมนะ
ใช่ใช่ อื
เดี๋ยวจะติดคุกเอา
ม อืม
เออ อะ ระวังกันหน่อยนะครับ
ค่ะ